ปอครับผมน้ำตาลครับ
ครับ
ร่วมงานกับ น้ำตาลแล้วก็พี่ปอครั้งแรกเนี่ยเจอกันเนี่ยเป็นไง
อือฮึ
เก่งไหม
ถามผมเหรอ
อ๋อ
ถามใครอ่ะไม่
พี่ปอ
โอเคถามผมก็ได้เดี๋ยวผมตอบให้คือ เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
ครับ
เราไม่เคยร่วมงานกับเขามาก่อนแต่เราเคยเห็นเขาในในในละครที่เขาเคยเล่น จริงๆนะคนที่ไม่ค่อยจะไม่สนิทกันไม่รู้จักกันไม่เล่นละครด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับ
บางทีตุ๊กก็
มันจะมีความแบบว่าความแบบไม่ไม่ไม่สนิทความเขินความอะไรอย่างนี้อยู่ครับ จะแปลกมากกับน้ำตาลมันไม่เห็นมีความรู้สึกพวกนี้เลย
จริงเหรอฮะ
จริงๆไม่มีเลยจริงๆเหมือนกับรู้จักกันมาแบบว่านมนานมากสนิทกันมาตั้งแต่ชาติไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
คือนิ่ง เอาเฮ้ยแบบเจอหน้าเอาเฮ้ยน้ำตาลแล้วไงวะอะไรเงี้ยใช่ไหม
จริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะค่อนข้างที่จะเข้ากับคนง่ายครับผมแต่ก็โชคดีที่เขา ตั้งใจอ่ะ
ครับ
ถือว่าตั้งใจทำงานนะ
อืม
ครับตั้งใจดีครับ ดีดีดีไว้
เตรียมว่าไม่ดีหรือเปล่า
ดีดี มีความสุขกัน
อืม
ชีวิตจริงเขาก็เป็นอย่างนั้นครับ
แต่ความจริงแล้วพี่ปอเขาเป็นคนน่ารักด้วย เขาเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
เขาคุยเรื่องละครกันนะ
อืม
ไม่คือที่ทุกคนไม่เกรงที่น้องๆทุกคนแบบอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าพี่ปอเป็นคน
ครับ
friendly แล้วก็สนุกสนาน
ครับ
ชวนคุยเป็นคนแบบเหมือนคน entertain ให้ทุกคนมีความสนุกอ่ะแต่เวลาแบบถ่ายทำเข้าฉากละครอย่างเงี้ยถ้าใครมีปัญหาใครไม่เข้าใจบทอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาได้บางทีเขาก็แนะนำพี่ปอ
เป็นกันเอง
อืมเยี่ยมเลยนะ
ปอเป็นเป็นกันเองอะ
ต้องมีแต่ชื่อเราคุยเรื่องคนอื่นบ้างไม่ได้เหรอ
จริงครับ ความคิดผมพี่ปอคือพระเอกอะคือเบอร์ใหญ่แล้วใช่ไหมครับก็คือมาทำ
เบอร์ใหญ่ด้วยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่เลยเอ็กซ์
เบอร์เสื้อเบอร์
แอล อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เบอร์ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
ฮะ ก็เป็นกันเองอะเราซื้อของกินมาฝากน้องๆเงี้ยครับ
อืม
อืม
เป็นคนที่น่ารักมาก
ตักเห็นพี่น้ำตาลพูดอีสานงี้
ไหน
นู่นไง
นะครับ
บนสุดอะ
ว่าวว่าเป็นดอก
นี
ได้บอได้บอ
่ จริงๆอยากจะหาให้น้ำตาลพูดภาษาเหนือให้ฟังหน่อยได้ไหม
จริงเหรอ
อืม
หนูเพื่อนพูดเหนือ
คุยกับผู้กำกับใหม่
อีสานเราคุยกันรู้เรื่อง
นั่นสิ ลองไหมล่ะ
ลองไหม
เออ
ลองดู ห้าสี่สามสอง
เป็นจังไดบ้างมื้อนี้
เป็นอย่างเจ้าสบายดี
อ๋อ
ไอ้สบายดีก็เจ้า
สบายดีกินข้าวแล้วปะ
กินแล้วเจ้าล้ำขนาดนี่
ใต้ใต้คนใต้คนใต้
ได้ได้
ใต้มาใต้มา
ได้
ทำ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อืม
เลยนะฮะ
ได้เป็นนางเอกที่ได้ตบกับทุกคนค่ะ
อืมไงเพราะว่าอาจจะผู้ชมอาจจะติดภาพว่า
ก็ก็เสีย
น้ำตาลจะเป็นแบบเรียบร้อยใช่ไหมใครจะแบบเรียบร้อยแต่เรื่องนี้
ความจริงชีวิตจริงเป็นอย่างนั้น
ความชีวิตโอ้ตาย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 จริงใช่ไหมฮะ
นี่พูดถึงใครครับ อ๋อเหรอครับ
นะครับ
อ๋อแตกจริงครับแตกจริงครับผมแตกจริงครับน้ำตาลก็อยู่ในเหตุการณ์ครับแตกจริง
จริง ใช่ค่ะ
อืม
พี่ปอตั้งใจมากเลยค่ะ จับยัด แล้วบอกเขาบอกว่าขอไปโรงพยาบาลก่อนพี่ปอบอกพี่ปอบอกมาถ่ายต่อก่อนอย่าเพิ่งไป
นี่แหละคือน้ำตาลครับ แต่จริงๆครับแล้วก็แต่จริงมันเป็นการผิดพลาดทาง ทางการถ่ายทำคือพี่เขาเป็นสตันท์เนี่ยครับพี่
อืม
ไม่ ไม่ไม่มีเทคนิคในการแสดงสักเท่าไหร่คือเขายั้งไม่เป็น
อืม
คือถ้าให้เขาโขกเขาต้องโขกมาเลยเต็มเต็มคือจริงๆมันมันจริงๆมันแค่นี้มันก็ได้แล้วใช่ไหมครับแต่นี่เขาแบบ
ครบจริง
ยังไง
โอ
มันก็เลยไปเจาะปั๊บพอดึงออกมาก็เลือดฉีด
้ แตงโมแตกเลย
อืม
ใช่
เป็นฮะ
ผิดผิดสัมผัสผิด
ก็ถูกนะ
อด
อ่ะแล้วลองแต่งให้แต่งให้ฟังหน่อย
เรือนริษยาละครดีมีครบรส
ป้า
ใช่ไหม
ต่อเลยเอาเลย
เรือนริษยาละครดีมีครบรส ทุกคนจดจ้องรอ วันที่ฉาย
เอาเอาเอา
ฉันก็รอรอดูพระเอกตาย
แก แหม
โอเคพูดผิดพูดผิด
แหมเสียดายคนอย่างนี้ตายไม่เป็น
เขาเล่นพีเรียดเยอะ
บ้านบ้าน
พี่ไม่เห็นเขาเป็นบ้านๆคือเขาก็เล่นหลายแบบนะเล่นผู้ใหญ่ลีนางมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเห็นเรื่องนี้เขาเป็นนายทหาร
ครับ อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเขามี body ที่เป็นนายทหาร แล้วก็มีความเป็นผู้ชายแล้วก็มีความอบอุ่นแล้วก็มีความ ขี้เล่นพี่ปอมีมีมีหลายแบบอยู่ในตัวเขามีเสน่ห์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย
อืม อืม
ยิ่งพูดยิ่งเขินครับพี่ตุ๊ก
เขาเป็นคนมี
ครับผมแล้วน้ำตาลนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับร่วมงานกับคุณแพน
น้ำตาลเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากค่ะ เขาเขามีวินัยแล้วก็เขาก็ทำการบ้านมา
ครับ อืม ครับ
ดีสำหรับสำหรับสำหรับที่จะเล่นเรื่องที่สองแล้วต้องพลิก character ขนาดนี้
อืม
ก็ค่อนข้างยากสำหรับเขาก็ก็เห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจเขาทุกวันนะคะว่า
ค่อนข้างโดดเลย
สู้เขานะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทีนี้จะถามว่า คุณกฤษพลเนี่ยยิงปืนเนี่ย ได้กี่คะแนน คำถามแบบนี้นี่นอกจากแม่ผมเนี่ยมันจะมีใครที่ตอบได้ถูกบ้างไหมเนี่ย
นั่นนะครับผม
แม่หนู
ข้อหนึ่งแม่เดินก็แบบว่าชอบชอบดูใช่ไหม
ชอบถูก
ข้อหนึ่งในสี่สิบเจ็ดการทำความดีเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปหวังอะไร
ครับ
ถ้ามันมาจากความต้องการจากใจของเราเนี่ยมันก็ควรที่จะทำซะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมนั่นคือเป็นคนที่จริงใจมากเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะน้ำตาลครับ
ครับ
ค่ะสำหรับในตัวของนันทนัทนะคะนันทนัทเขาจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็ด้วยความที่เราโตมาคิดว่าพ่อไม่รักคิดว่าตัวเองไม่เหลือใครก็เลยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศดังนั้นตัวละครตัวนี้จะเป็นคนที่
ครับ
คือเขาจะเป็นคนตรงๆดังนั้นตันว่าสิ่งที่ให้ข้อคิดก็คือการที่เราพูดตรงพูดตรงๆออกไปเนี่ยบางทีเราไม่ได้คิดก่อนพูดก็คือ
อื ม
คือแค่อยากจะเอาชนะ
อืม
ต้องการอยากจะเอาชนะอย่างพระเอกเนี่ยพอเขาเข้ามาในชีวิตเขาจะมาค่อยๆสอนเราค่อยๆปรับเปลี่ยนเราให้เราเป็นไปในคนที่มีมีคนเป็นคนที่คิดมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจะมีฉากหนึ่งที่เขาจะบอกเราว่า คุณจะต้องใช้สติ ในการตัดสินในการแก้ปัญหาบ้างอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นการคิดว่าคือเราเป็นคนตรงเนี่ยดีแล้วแต่ว่าตรงแต่ควรที่จะมีสติด้วย
อืม อืม